พบกับหมอนิด หมอฟันลงจอ การจัดฟันแบบดามอน มันเร็วกว่าแล้วก็เจ็บน้อยกว่าจริงไหมคะหมอ วันนี้หมอนิดมีคำตอบให้กับเรื่องนี้ค่ะ การจัดฟันแบบดามอนหรือเดมอนเนี่ยถูกพัฒนามาจากคนอเมริกานะคะ หมอฟันที่ชื่อเดมอน คือเขาพัฒนาเครื่องมือพิเศษของเขาเองลวดจัดฟันคุณภาพสูง ซึ่งมีข้อดีตรงที่ว่าไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนเครื่องมือบ่อยๆค่ะ มันใช้ได้นานเกินหนึ่งเดือน แล้วก็ไม่ต้องใส่ยาง ดังนั้นนะใครที่มีความแฟชั่นเกี่ยวกับการเลือกสียางอ่ะ ก็จัดฟันแบบนี้ก็คงจะไม่เหมาะนะคะ ก็คงจะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนทุกๆเดือน บางคนอยู่ต่างจังหวัดค่ะ มีบางคนนะคะเรียนอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นไม่ได้กลับทุกเดือน แต่จะกลับทุกสามเดือนแบบนี้ หมออาจจะพิจารณาจัดฟันแบบ Damon ให้ก็ได้ค่ะ แล้วมันเร็วกว่าแบบอื่น หรือว่ามันดีกว่าแบบอื่นหรือเปล่า เอาจริงๆเลยนะคะ ในปัจจุบันน่ะยังไม่มีงานวิจัยหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนเลยค่ะ ว่าการจัดฟันแบบที่ไม่มียางอ่ะมันจะเร็วกว่าการจัดฟันแบบอื่น แล้วการจัดฟันแบบดามอนอ่ะ มันเจ็บน้อยกว่าแบบอื่นหรือเปล่า จริงๆแล้วการจัดฟันที่ไม่เจ็บเนี่ยมันก็ไม่ใช่การจัดฟันแล้วค่ะ เพราะฟันมันจะไม่เคลื่อนนะคะ การที่เราเจ็บเนี่ยมันเจ็บจากกระบวนการอักเสบที่มันมีแรงไปกระทำค่ะ ทำให้กระดูกบางส่วนละลายตัว เมื่อกระดูกละลายตัว ฟันมันถึงจะค่อยๆเคลื่อนขยับไปได้ ถ้ากระดูกไม่ละลายตัว ไม่เจ็บ แล้วฟันมันจะเคลื่อนไปได้ยังไงคะ เวลาเราจัดฟันเราอาจจะเจ็บในช่วงวันแรกๆที่เราเพิ่งไปพบคุณหมอมาใหม่ๆ คุณหมอขยับลวดปรับแรงเยอะ แต่ระบบเนี้ยเราอาจจะมีจำนวนครั้งที่ไปพบคุณหมอน้อยกว่า มันก็มีอาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีจำนวนครั้งน้อยกว่าได้ค่ะ การจัดฟันในระบบ Damon เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นตัวเหล็กหรือว่าเป็นแบบใสนะคะ ก็แล้วแต่จะไปคุยกับคุณหมอว่าเราจะใช้แบบไหนดี ข้อดีของมันนะคะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาจะมีตัวลวดหรือโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบคุณหมอบ่อยครั้ง แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนยาง ก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานคนไข้ แต่ข้อเสียก็คือจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าค่ะ แล้วถ้าใครชอบแฟชั่น ยิ้มออกมาเห็นสียางสวยๆแล้วก็ ระบบนี้ก็คงจะต้องผ่านไปก่อนค่ะ แล้ววันนี้หมอนิดก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็เมนเอาไว้ท้ายคลิปค่ะ หรือจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มคุยเรื่องฟัน ต้นทุนต่ำ หรือจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มคลับฟันเด็กก็ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย